เริ่ม นี่ครับผม โปเดนแมนครับผม หลังจากท้าผู้ชายไปแล้วนะครับ กับพี่ปีเตอร์นะ ไม่มีใครเอา ไม่เป็นไร เรามีรุ่นเล็กกว่า น้ำหนักเขาเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่นะ
54ค่ะ
54 กิโล ผู้หญิง ไม่จำกัดน้ำหนัก ใครก็ได้ทั่วโลก ไม่จำกัดน้ำหนักนะ จะ70-80 โลได้หมด มาต่อยเขาหมัดเปล่ากับโปรเดนแมน ใครชนะเอาไปเลย30,000 บาทกับผมนะ แต่ถ้าไม่ชนะ แพ้ผมขออย่างเดียว ผมขออาหารหมากระสอบใหญ่นะ
กระสอบใหญ่นะครับกระสอบ
กระสอบละประมาณ1,000-2,000เนี่ยขอกระสอบหนึ่งกระสอบเดียวพอผมจะเอาไปให้น้องหมานะครับผม นี่นะผู้หญิงใครก็ได้ในโลกนี้นะครับผม น้ำหนักไม่เกี่ยงได้ยัน100 โลเลยโปร50 กว่า ท้าทั่วโลกนักมวยคนไหน อยากจะมาลองมาได้หมัดเปล่านะหมัดเปล่ามาท้อกัน100%เลยใครตุ๊ดก่อนเสีย
แบบไม่เตรียมกันอีกแล้ว
ผมมั่นใจในตัวน้องผม
เปิดเดียวคนเปิดดิวคนเดียวเลย
นะ อันนี้น้องผมแต่ว่าสำหรับผมนี่คือศิษย์พี่ผมนะเป็นคนสอนมวยผมมากับพี่ปีเตอร์เนี่ยมาใครมั่นใจนะผม ไม่จำกัดน้ำหนัก ชนะเอาไป30,000แพ้ขออาหารหมาขอบเดียวเจอกัน
คนนี้คนพูดนะครับแต่คนนี้เป็นคนต่อยนะครับผมมาต่อยกันเยอะๆครับ
ค่ะ
Oh, of course. Of course.